นี่ก็เป็นครีมกันแดดครีมกันแดดนี่มันจะมีพิเศษ มีพิเศษสุดเลิศล้ำในปัตตภีนี่ครีมมันเป็นห้าสิบพลัสครีมกันแดดกันน้ำกันน้ำกันแดดกันฝ้าถ้าเราใช้แล้วอ่ะเนี่ยแดดมันมาหาหน้าเรากระทบหน้าเราใช่ไหมมันก็จะไม่เข้ามาในผิวหนังของเราเพราะมันกันแดดอย่างดีกันน้ำด้วยถ้าฝนตกหรือโดนน้ำโดนอะไรมันก็ไม่ไม่ซึมซับเข้าหน้าเราหน้าเราก็จะได้สวยใสเนียน จริงๆนะจะบอกให้เออ ถ้าคนไหนใช้ครีมกันแดดตัวเนี้ยไม่ต้องแต่งหน้านี่ยายพูดไม่ต้องแต่งหน้ามีแฟนคลับว่ายายทำไมแต่งหน้าไม่แต่งใช้แต่ครีมตัวเองที่ตัวเองรีวิวยายพูดแต่งหน้าไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องไปแต่งหน้าก็สวยเนี่ยไม่ต้องไปนั่งแต่งหน้าเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงใช้แต่ครีมที่ยายชมพูรีวิวบอกหลายครั้งแล้วก็ไม่จำกันเออจริงๆนะก็เขียนคอมเมนต์มาว่าทำไมแต่งหน้าทำไมแต่งหน้าเอ้า เขาใช้ครีมที่เขารีวิวนี่เขาไม่ต้องไปแต่งหน้าเขียนคิ้วเขียนปากอะไรให้มากนักเออไหม คิ้วนี่เขาก็สักมาแล้วเขาสักมาตั้งแต่พระเจ้าสามหำแล้วนี่ดวงกตาเหมือนกันที่เป็นเป็นตาเนี่ยเป็นตาสองชั้นเขาก็สักมาตั้งแต่พระเจ้าสามหำเดี๋ยวนี้มันเหลือกี่หำไม่รู้เหมือนกันเออลิปสติกมันก็ทาเป็นประจำของผู้หญิงผู้หญิงชอบทาลิปสติกมันก็ต้องทาเออมันจะได้แบบว่าสวยหมวยเฮงไงเป็นหมอเฮงต้องทาลิปสติกอืมมันแบบว่าเซ็กซี่ไงผัวรักผัวหลงไงต้องทาลิปสติกแต่ว่าแต่งหน้าแต่งอะไรเนี่ยทาแก้มทาปากเอ้ยทาแก้มเนี่ยทาแก้มทาคางทาไม่เป็น อืมเนี่ยทาคิ้วทาอะไรเนี่ยทาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยทาไม่เป็นจะมานั่งแบบแต่งหน้าไม่เอาไม่แต่งแต่งไม่เป็นเสียเวลาเวลาค่ะทำมาหากินเนี่ย ทาแต่ตัวนี้ก็พอเนี่ยเห็นไหมครีมตัวเนี้ยเนี่ยสบู่ครั้งแรกเนี่ยสบู่ไหมล้างหน้าล้างตาตอนเช้าตอนเย็นใช่ไหมแล้วก็มาทาครีมตัวนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยมาทาตัวนี้เลยถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ลองทาตัวนี้ดูนะทาเสร็จแล้วก็ลูบๆให้มันเข้ากันมันก็ซึมซับเข้าหน้าแล้วก็มาทาตัวที่สองก็ลูบๆๆๆมันก็ซึมซับเข้าหน้าเห็นไหมอย่างแต่ยายปูทามันซึมซับเข้ามือเห็นเข้าทาตรงไหนมันก็ซึมซับเข้าตรงนั้นมันซึมซับเร็วมากเลยเห็นไหมแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยทาทาทาลูบๆๆๆมันจะสวยจะใสจะเนียนทาเป็นประจำแล้วก็มาทาครีมกันแดดจบเออ มาทาครีมกันแดดเนี่ยครีมกันแดดทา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 ลูบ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 เนี่ยเห็นไหมมันจะสวยมันจะทำให้หน้าเนียนสวยใสเออมันครบชุดครบเซตของมันเนี่ยเออจริงๆของเรามันเป็นมันเป็นชุดครีมกำจัดฝ้าเร่งด่วนเออ มันต้องใช้เป็นชุดควบคู่กันถ้าคนไหนเป็นฝ้าเยอะๆเหมือนยายปูอะ ใช้เป็นชุดเป็นเซตเป็นอะไร <laughs> นั่นแหละเป็นเนี่ยเป็นเป็นอันนี้ของมันเนี่ยเนี่ยเป็นชุดของมันเนี่ยเนี่ยเออใช้ควบคู่กันถ้าอยากสวยเห็นไหมแล้วก็ไม่ต้องถ้าใช้ชุดนี้เนี่ยห้าตัวเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแต่งหน้าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแค่สิบนาทีสิบห้านาทีใช้ห้าตัวเนี่ยก็เสร็จเออผัวไม่ต้องรอนานหรือเจ้านายที่ทำงานไม่ต้องรอนานแล้วไม่ต้องไปทำงานสายใช้แต่ตัวนี้พอเสร็จเออแต่ถ้าคนไหนอยากแต่งหน้าอยากแต่งหน้าให้สวยกว่านี้ให้มันสวยกว่านี้แต่งไปเลยไม่ว่ากันแต่สำหรับยายภูมิไม่แต่ง ถ้าแต่งจะสวยกว่านี้จะบอกให้ แต่งหน้าไม่เป็นขี้เกียจแต่งเออ นี่ไม่แต่งนะนี่แต่งแต่ของตัวเองนี่เนี่ยเนี่ยแต่งแต่ตัวเนี้ยเนี่ยที่ทาเนี่ยทาตัวนี้หนึ่งสองสามสี่เนี่ยบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วเห็นไหมแล้วก็มาทาครีมกันแดดจบทาเนี่ยเนี่ยทาลิปสติกจบเออคิ้วกับขอบตามันสักมาแล้วไงของมัน มันสักมาแต่พระเจ้าสามหามแล้วอืมพูดไปก็หวีผมก่อนไหมกลัวไม่สวย ผมก็สวยนะจะบอกให้ อย่าลืมนะคะคนไหนอยากสวยมันยายชมพู add ไลน์มา add ไลน์มาเลยจะได้สวยจะได้ใสจะได้เลิศสแมนแตนนะคะเนี่ยสั่งมาเลยนะคะเนี่ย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 เป็นสบู่เป็นอะไรเนี่ยเนี่ยสั่งมา คนไหนอยากสวย อยากหล่ออยากให้เมียรักเมียหลงอยากให้ผัวรักผัวหลงอยากให้แฟนรักแฟนหลงไม่อยากให้สามีไปมีเมียน้อยไม่อยากให้เมียไปมีเมียน้อยสั่งมา add ไลน์มานะคะ add ไลน์มารัวๆนะคะอย่าลืมนะคะ